Solve It สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ถือว่าเป็นเทรนด์สำหรับคนรุ่นใหม่ยุคปัจจุบันนี้นะคะ คือเรื่องของการออกกำลังกาย เพราะว่าจริงๆแล้วค่ะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายก่อนหน้านี้ ถ้าคนคนหนึงจะลุกขึ้นมาออกกำลังกาย มี 2 เหตุผลหลักๆค่ะ เหตุผลแรกคืออยากจะลดน้ำหนัก เหตุผลที่ 2 ก็คืออยากจะสร้างกล้ามเนื้อ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งประโยชน์ของการออกกำลังกายที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ ก็คือการออกกำลังกายสามารถช่วยชะลอการหดสั้นลงของ Telomere หรือว่าพูดให้เข้าใจง่ายๆค่ะ การออกกำลังกายสามารถช่วยชะลอความชราได้ เป็นยังไงตามกันในช่วงนี้นะคะ Solve It ถ้าพูดถึงการดูแลตัวเองนะคะ หลายคนก็จะถามกันว่า เอ๊ะ แค่ทานวิตามินเสริม ทานอาหารเสริม หรือว่าทาครีมบำรุง แค่นี้ไม่พอหรอ ทำไมต้องออกกำลังกายด้วย แต่จริงๆต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเราควรดูแลสุขภาพของตัวเองแบบองค์รวมค่ะ เพราะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการไม่ออกกำลังกายถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะ ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ แล้วก็เพิ่มอัตราการเสียชีวิตเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดนะคะ อย่างที่เอิงเกริ่นไปค่ะ หลายคนเนี่ยคิดถึงการออกกำลังกายก็ต่อเมื่ออยากจะลดน้ำหนัก หรือว่าอยากจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อ แต่ว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดค่ะ มีอะไรบ้าง วันนี้จะเล่าให้ฟังนะคะ ข้อแรกค่ะ การออกกำลังกายช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆนะคะ อย่างเช่นโรคสำคัญที่มีผลกับชีวิตของเรา โรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงกลุ่มโรคที่มีชื่อว่า NCD เป็นตัวย่อค่ะ ย่อมาจาก Non Communicable Disease อย่างเช่นเบาหวาน ความดัน แล้วก็ไขมันเป็นต้น นี่คือประโยชน์ข้อแรกนะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะการออกกำลังกายจะช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในยามที่เราอยู่ในวัยชรานะคะ เพราะว่าสามารถช่วยเพิ่ม 3 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกคือมวลกระดูก อย่างที่2คือมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็อย่างที่3คือช่วยลดมวลไขมัน เพราะฉะนั้นค่ะ เขามีงานวิจัยออกมานะคะว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ตอนที่อายุมากขึ้นเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุที่พึ่งพาคนอื่นน้อยลง สามารถเดินเหินเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้รถเข็นหรือว่าไม่ต้องใช้ไม้พยุงค่ะ ประโยชน์ข้อที่3ของการออกกำลังกายคือช่วยขับสารพิษค่ะ ขับออกมาทางเหงื่อแล้วก็ลมหายใจ ส่วนประโยชน์ข้อที่4การออกกำลังกายจะช่วยทำให้การทำงานของฮอร์โมนในร่างกายดีขึ้นด้วยค่ะ เพราะต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่าฮอร์โมนจะออกฤทธิ์ได้ดีในเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อ จะออกฤทธิ์ได้น้อยในเนื้อเยื่อของไขมัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีไขมันเยอะ ถึงแม้ว่าจะมีฮอร์โมนเยอะ แต่มันไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ดี ประโยชน์ของการออกกำลังกายอีกหนึ่งข้อคือช่วยเรื่องของการทำงานของสมองด้วยค่ะ เขาบอกนะคะว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ จะสามารถจัดการกับภาวะความเครียดได้ดีกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกาย ถามว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณอายุ 60 แล้วจะเริ่มออกกำลังกายมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ค่ะ ยังไม่สายนะคะ เพราะว่าถ้าคุณอายุมากขึ้นและออกกำลังกาย สิ่งที่จะช่วยคือจะช่วยเพิ่มการทำงานของสมอง และช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคสมองเสื่อมได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกแบบนี้นะคะว่าไม่มีใครแก่เกินการออกกำลังกาย และประโยชน์ของการออกกำลังกายข้อสุดท้ายข้อนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าหลังๆมีงานวิจัยหลายชิ้นนะคะ ออกมาบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยยืดอายุสารพันธุกรรม ช่วยลดการหดสั้นลงของ Telomere แต่ทีนี้ค่ะต้องอธิบายว่า Telomere คืออะไรนะคะ หลายคนคุ้นๆ หลายคนเคยฟังผ่านๆ ตัว Telomere ค่ะคือส่วนปลายสุดของโครโมโซม เวลาเซลล์จะแบ่งเซลล์ออกเป็น 2 เซลล์ เขาต้องมีการสร้างโครโมโซมที่เหมือนกันหรือว่าเขาเรียกว่า duplicate โครโมโซมออกมาเป็น 2 ตัวนะคะ ก่อนที่จะแยกออกไปเป็น 2 เซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่โครโมโซมเส้นตั้งต้นเส้นแรกให้นึกภาพเป็นเหมือนสร้อยคอ สมมุติว่าสร้อยคอค่ะมีลูกปัดอยู่ประมาณ 40 เม็ด ก่อนที่ลูกปัด 40 เม็ดจะสร้าง 40 เม็ดที่เหมือนกันยาวลงมาเนี่ย มันต้องมีเวลาที่เราจะสร้างใช่ไหมคะ เวลาที่จะร้อย มันต้องมีคีมคีบเอาไว้ให้ลูกปัดอยู่นิ่งๆ ให้สายลูกปัดเนี่ยอยู่นิ่งๆ แล้วค่อยสร้างโครโมโซมอีกอันหนึ่งที่เหมือนกันเม็ดต่อเม็ด สีแดงเหมือนสีแดง สีเขียว สีเขียว สีฟ้า สีฟ้า สีส้ม สีส้ม เรียงกันลงมา แต่ทีนี้ค่ะ ส่วนปลายของโครโมโซมที่เรียกว่า Telomere ก็คือส่วนที่คีมคีบเอาไว้ มันไม่สามารถสร้างตัวมันเองได้ ถ้าเกิดพูดง่ายๆค่ะ ตรงบริเวณ Telomere เนี่ยเป็นเหมือนยีนเปล่าๆ ที่ไม่ได้มีผลกับการแสดงออกของยีนอะไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมุติว่าเส้นตั้งต้นที่ 40 เม็ด บริเวณที่คีมคีบไปแล้ว 5 เม็ด แปลว่าอีกเส้นหนึ่งมันจะสร้างได้แค่ 35 เม็ด แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ 35 เม็ด ถ้าเกิดคีบไป 5 เม็ด ก็จะสร้างได้แค่ 30 เม็ด สั้นลงไปเรื่อยๆ การหดสั้นของ Telomere จะสั้นลงเรื่อยๆ จนถึงจุดจุดหนึ่งค่ะ ที่เซลล์เนี่ยไม่สามารถแบ่งตัวได้อีกแล้ว เขาค้นพบการแบ่งตัวของเซลล์ว่ามันมีขีดจำกัดค่ะ ในถาดที่เขาทดลองแบ่งเซลล์ เขาพบว่าเซลล์เซลล์หนึ่งเนี่ยมันจะสามารถแบ่งเซลล์ได้ถึงจุดจุดหนึ่ง และมันก็จะหยุดการแบ่งเซลล์ เพราะว่าสาย Telomere มันมีปริมาณจำกัด มันอาจจะมีแค่ปริมาณแค่ประมาณสัก 10 ลูกปัด อันนี้ยกตัวอย่างนะคะอธิบายพอมันหยุดหมด 10 ลูกปัดปุ๊บเนี่ยเซลล์มันก็จะหยุดการแบ่งตัว เพราะว่าถ้ามันยังแบ่งตัวต่อเนื่อง มันจะเลยส่วนที่เรียกว่า Telomere เข้ามาอยู่ในรหัสพันธุกรรมที่มีผลกับการแสดงออกของยีน แปลว่าถ้าเกิดสมมติว่าบริเวณนี้ค่ะผิดเพี้ยนไปเซลล์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นเซลล์ที่ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นมันก็จะหยุดการแบ่งเซลล์ไว้แค่นั้น และการหดสั้นลงของ Telomere หรือว่าการหยุดการแบ่งเซลล์นี่แหละค่ะเป็นที่มาของความเสื่อมหรือว่าความชรา เอิงอธิบายยืดยาวแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะบอกว่ามันมีงานวิจัยหลายงานค่ะที่ออกมาค้นพบว่าการออกกำลังกายและการนั่งสมาธิสามารถช่วยชะลอการหดสั้นของ Telomere ได้ นั่นหมายความว่าร่างกายของเราค่ะจะเสื่อมช้าลงแล้วก็จะแก่ช้าลงตามไปด้วย และที่สำคัญนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าการหดสั้นลงของ Telomere มันไม่ได้มีผลแค่ความแก่ อย่างที่เอิงบอกมันมีผลกับความเสื่อมด้วย รวมถึงโรคที่เกิดจากความเสื่อม อย่างเช่น โรคหลอดเลือดแดงแข็งตัว โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคสมองเสื่อม รวมไปถึงโรคมะเร็งด้วย เพราะฉะนั้นค่ะนี่คือประโยชน์ทั้งหมดนะคะของการออกกำลังกายที่เอิงเอามาเล่าให้ฟัง แต่ทีนี้ค่ะหลายคนที่เป็นมือใหม่บอกว่าโอ้โหอยากจะออกจังเลย แต่ไม่รู้ว่าเวลาออกกำลังกายมันควรจะออกนานขนาดไหน ที่เคยได้ยินมาเอ๊ะเวลาใส่นาฬิกาเขาแบ่งเป็นโซนด้วย โซนเขาดูกันยังไง maximum heart rate คืออะไร เหล่านี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสัปดาห์หน้าค่ะ